สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ บรรยากาศกำลังจะค่ำบ้านเฮาท่านผู้ชม หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนจะนานมืด ได้ยินเสียงแต่พี่สาวยายอ้วน <coughs> เพิ่นเดินทางมาแล้วท่านผู้ชม สามใบเถา <coughs> พี่สาวสามคนเพิ่นมาโฮมกันอยู่นี่ละมื้อนี้ ยายอ้วนเพิ่งมาถึงตอนแลง ยายอ้วน ยายจอย แล้วก็พี่สาวอีกผู้หนึ่งก็บ่อ้วนบ่จอย <laughs> สามใบเถา สามใบเถา อ้าว สวัสดีสามใบเถา สวัสดี นี่แหละครับ พี่สาวบ่าวเฒ่า สามสาว สามเฒ่า อันนั้นเอี้ย อันนี้ก็ผู้รอง อันนี้ก็ยายอ้วน บัดพี่บ่าวเฒ่าจะมีผู้ชายผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่ง พี่ชายใหญ่ แล้วก็มายายจอย แล้วก็มาผู้นี้ แล้วก็มาผู้นี้ แล้วบ่าวเฒ่าก็จะมีพี่ชายอีกสองคน บ่าวเฒ่าเป็นคนที่
คนที่เจ็ด
คนที่เจ็ด คนที่เจ็ดท่านผู้ชม มาฮอดบางแลง
แม่น
ยายอ้วนมาฮอด ยายอ้วนมาฮอดบางแลงท่านผู้ชม นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 9 มีนาคม 2568 ดองเพิ่นได้หยังมาฝากเลยยายอ้วน
ได้อันไข่ ได้อันผักหอม ได้กะหล่ำ
ไข่ยังนี่ เปิดให้เบิ่งแหน่ ยายยง
นกกระทา
เพิ่นได้มาฝากสุคนท่านผู้ชม ของบ่าวเฒ่าก็เอาไปแล้ว นะ ไข่นกกระทา เอาฝากพี่สาว ได้สุคนท่านผู้ชม ไข่นกกระทา กะหล่ำแหน่
ต้นหอม
ต้นหอม ขอบคุณดอง <laughs> ขอบคุณดอง เพิ่นมีแนวฝาก เอ้า เมนูจะเฮ็ดหยังล่ะ ดอกหยังนี่
ดอกผักหวาน
ใส่ละดอกผักหวาน เอา เปิดให้ FC เบิ่งในดอกผักหวาน
ดอกผักหวาน
จะมาแกง
แม่ดองไปเล็มอยู่นั่น มันทันได้โป่ง
อ๋อ ทันได้โป่ง
ได้ซ้ำนี่
โอ้ ดอกผักหวานท่านผู้ชม
ดอกผักหวาน
ย้อมใส่หมู
ย้อมใส่หมู
ใส่หมูนี่ ใส่ดอกบักอือ
เพิ่นก็ได้ดอกบักอือ ได้ต้นหอมมาให้มาฝาก <laughs> สามใบเฒ่าท่านผู้ชม ยายอ้วนเพิ่นจะมางานบุญ บุญวันที่เท่าไหร่ก็เฮ้ย บ้านเฮา 14 บุญวันที่ 14 ท่านผู้ชม บุญหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าบุญหยัง
บุญผะเหวด
บุญผะเหวดบ่
บุญผะเหวด
อันนี้แหละพี่สาวผู้เพิ่นอยู่วัด เฮ็ดหยังไง มีของสอยดาว เขาจะสอยดาว
ใส่สงกรานต์
ใส่สงกรานต์บ่
เขาเจ้าสิใส่สงกรานต์นะ
อ๋อ สอยดาวจะสอยดาวสงกรานต์
อ๋อ มีหมอลำซิ่ง
เออ
สงกรานต์มีหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง เอ้า มีหมอลำซิ่งบ่
หมอลำซิ่ง สงกรานต์มีหมอลำซิ่ง บุญมี
เอาท่านผู้ชม นี่ละ ยายอ้วนมาแล้ว ก็เลยพามาคุยกับยายอ้วนกับพี่สาวก่อนนะ พี่สาวสามคน
สามใบเฒ่า
สาม
สามใบเฒ่า
สามใบ บ่แม่นสามใบเถา
สามใบเฒ่า
สามใบเฒ่าแล้ว นี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวจังจะพาไปครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลาย เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยายอ้วนกะฝันแม่นอยู่สองงวด กะบ่แม่นจักงวดกะสองงวดบ่
บ่แม่นกะสองงวด
สองงวดหรือสามงวด สองงวด เอา หาเพิ่นมาบ้าน หาเพิ่นฝันดี เอาบ้านเลขที่เจ้า บ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านเลขที่นี่
อันบ้านเลขที่ใหญ่บ่
นี่บ้าน บ้านหลังนี่
149
โอ้ย
149 ดิ
บ้านเลขที่ 149 ท่านผู้ชม เพราะว่าไปหา
ฝันเกี่ยวกับหม่องนี้เนาะ
ไปหายายอ้วนอยู่บ้าน ไปหายายอ้วนอยู่บ้าน ยายอ้วนว่าผู้เฒ่ากับเด็กน้อยจะกลับมาบ้านแล้ว กลับมาบ้านพี่ โอ้ บ้านเลขที่ บ้านหลังนี้พัน 149 ท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ เอา เพิ่นหัวตะมา เดี๋ยวจังได้ถาม มันจะฝันบ่งวดนี่ <laughs> เนี่ยเมนูแลงเพิ่นจะแกง
แกงอัน
ยอดผักหวาน
ผักหวานกับย่างอันข้อหมู
ยอดผักหวานครับ ได้ไอ้ข้อหมูย่าง ไม่เพิ่นย่าง สันข้อหมูไม่ย่าง เป็นข้อหมูย่างท่านผู้ชม เพิ่นก็จะแกงใส่ผักหวานนำ เอา เดี๋ยวจังไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ เสียดายความฝันลืมตีบ้านเลขที่ยายอ้วนหลังนี้
กลับมาแล้ว
149 ผู้เฒ่าเพิ่นกลับมา
เออ ผู้เฒ่าเก่า
ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
เอานะครับ
มันมีสี่เหมือนสู
เอา เดี๋ยวจังไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ครับผม ค่ำแล้วท่านผู้ชมนะครับ เจ๊ลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ เอานะครับ คุยกับพี่สาวสามใบเถาแล้ว โอ้ ท่านผู้ชม ไอ้กล้วย พี่น้อง นี่ ไอ้กล้วยนี่เพิ่นนิสัยดี แต่ว่าเพิ่นนั่นมักแล่นแน่ท่านผู้ชม มักออกกำลังกายเพิ่นน่ะ ไอ้เต้าหู้นะ นี่แหละครับ เพื่อนบ่าวเฒ่ากะเจอกันทุกเย็นทุกแลงนะครับผม อยู่กันสี่ห้าคนนี่แหละท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
วันนี้วันอาทิตย์
ครับ
วันนี้สีแดงเลยนะ
สีแดง
สีแดงหนุ่มเหนือท่านผู้ชมนะครับผม
อากาศร้อน
ร้อนแล้วนะ
วันนี้อากาศร้อนนะ
เย็นมา 2 วัน
ใช่
ครึ้มมา 2 วัน ครึ้มมา 2 มื้อท่านผู้ชม
วันนี้ร้อน
วันนี้ร้อน
ร้อนทั้งวันวันนี้
ร้อนทั้งวัน โอ้ น้ำหนักขึ้นไหมตาวิน
ขึ้น
น้ำหนักขึ้นตาวินบอก
ประมาณเนี่ยขึ้นเกือบ 2 โล
ท่านผู้ชม พ้อกันที่ครัวเจ๊ลอตเตอรี่ เอาเจ๊ อุ้ย เอาเจ๊ เอาฟ้าวๆ มันหนัก เจ๊บ่ถามดอก บ่ทักดอก เพิ่นจะเอาไปนึ่งครัวในบ้าน อันนี้ก็แม่หมูท่านผู้ชมนะครับผม สตูดิโอท่านผู้ชมนะครับผม แล่นเจ๊แล่น แล่นเจ๊ แสดงว่ามามืดมาค่ำนี่เนี่ย
ค่ะ มาแต่ขายแล้ว ค่ำ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คือได้ใส่ชุดดำแท้ละเจ๊
อันไปซอยงานขาวดำ
ซอยงานขาวดำหรือไปต่อสู้ในงานขาวดำ
<laughs>
ท่านผู้ชมมาแล้วได้ยินเสียง ไอ้เต้าหู้ เต้าหู้ มาพี่ สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ พ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ เวลาเว้านัวหัวม่วนพี่น้องนะครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เหตุการณ์เหตุงานมาหมดมื้อแล้วก็เครียดมาหมดมื้อแล้วนะครับ พ้อกันยามมื้อแลง เวลานี้เป็นเวลาเว้านัวหัวม่วนนะครับ ที่ครัวมาลงปงเปง ครัวมาลงปงเปง ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ นี่แหละครับผม แบบบ้านๆ เฮา เมนูหยังล่ะเจ๊มื้อนี้
แกงหน่อไม้สดแม่บ่าวเฒ่ากำลังคั่ว เจ๊กำลังคั่ว
ไปสับมาบ่เจ๊หน่อไม้
ตลาด
สับจากตลาด บ่ยากพี่น้อง ซุมื้อนี้แม่หมูเพิ่นสับมาจากตลาด
นี่
โอ้ สับมาดีเนาะ เขาเจ้าไอ้
เฮ็ดให้เรียบร้อย
เฮ็ดให้เรียบร้อย
อันนี้เจ๊สิแยกว่าอันไหนใส่ก่อนใส่รุ่น
เดี๋ยวเรียกว่า
พวกนี้ใส่ก่อน
ให้เจ๊ใส่น้ำไปเจ๊เด้อ มะแข้ง
มะแข้งนี่เลย
มะเขือพวงน้ำ
อันนี้ใส่พร้อมกันกับนี่ จะไปล้างแค่เดียว
โอ้ จะแยกก่อน อันใดสุก สุกไวสุกช้าบ่เจ๊
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ซุมมันผักกะแยงจังซี่ก็ต้องใส่ทีหลังกับผักอีตู่
นึกว่าเจ๊แล้วไปซอยงานขาวดำ บ่แม่น
ฮะ
แล้วไปต่อสู้ในงานขาวดำ
ต่อสู้เลยล่ะ
ต่อสู้ <laughs> เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปซีเรียส
เอฟซีเพิ่นก็สิขำเจ๊
เออ ขำเจ๊ ขำเจ๊นะ เอฟซีเจ๊
อันนี้ผักหวานใส่ทีหลัง
เจ๊ คือบ่มีกิ๊บเก๋มื้อนี้
อุ้ยลืม
โอ้ย
แต่ตกใจแฮง
ลืมอีหลี ปกติขาดบ่ได้ดิแม่หมู
มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ ลืม ได้ข้อหมูย่างมากับหูหมูท่านผู้ชม
อันนี้เฮ็ดมันเปรี้ยวๆ กัน
ย่างข้อหมูย่างกับหูหมู แม่หมูเพิ่นไปสับหน่อไม้มาจากตลาด ค่ะ เพิ่นว่าสับหน่อไม้ก็ได้เทิงผักมานำ จังไง
แม่หมูเราเก่งๆ เด้
เออ ถ้าไปหาอยู่กอมันจะได้ ธรรมดา ถ้าไปหาอยู่กอก็ได้ยาก
น้ำมันเกาะ
แต่ว่าขนาดฝนบ้านแม่หมูนี่เจ๊ก็บ่ได้ซื้อ
น้ำมันเกาะ
แม่หมูพาไปเอาหน้า
หน้าเราหั่นบ่
แม่น
พากันไป เออ
บ้านแม่หมูน่ะบ่ได้ซื้อ
หน้าเพิ่นนั่นบ่
ค่ะ มีแต่หน่อ
เดี๋ยวนี้มีฮอดอันอีกหน้าอีกทงหนึ่งเด้อ
อยู่ไสแม่หมู
รับรองว่าบ่อึดกิน
มีอีกหม่องหนึงเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นไปเอาไปเอา
มีอีกหม่องหนึ่ง
เอาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ เอฟซีก็มีถามเข้ามาอยู่ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาแล้ว
นะครับ น้องทรายนะครับ ลูกสาวเจจากเมืองเลยนะครับผม ผู้ใดจะเข้าไปทักทายน้องทรายก็ได้เด้อ ตลาดนาอ้อ
ค่ะ
ครับ นะครับ ลูกสาวเจลอตเตอรี่เพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่พุ่นนะครับ ตลาดนาอ้อขายปลาสด ขายกิฟต์ช็อป แวะไปอุดหนุนน้องทรายเด้อ เพิ่นส่งมาให้แล้วบ่เจ
กำลังเขียนย่องแยกย่องแยกอยู่
กำลังจะส่งมา มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ก็เข้ามาสองงวดติดอยู่ ก็หลุดมาสองงวดสามงวด
แม่น
งวดเข้าเฮาก็ว่าเข้า
แม่น
งวดหลุดก็หลุด เอ้า เพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม
ค่ะ
เอามาแล้วท่านผู้ชมนะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ เลขดัง 0918294198 เลขกระแส 1121366895 เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ท่านผู้ชม เพิ่นส่งมาตัวน้อย
ค่ะ
นะครับ เอาเจ๊ถือว่าพี่เจ๊
ค่ะ
เจ๊แล้วเตรียมแนวใส่แกงหน่อไม้
ค่ะ เตรียมเรียบร้อย
เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ เลขดัง 0918294198 นะครับ เลขดัง เลขกระแส 1121366895 นะครับ เอาเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อครับ นี่น้องชายเพิ่นเพิ่งส่งมาให้ หัวจะส่งมาให้ นี่แหละครับผม นี่ครับ เห็นชัดบ่
จอเจ๊อยากไล่เนี่ย
ตัวน้อยเนี่ยนะท่านผู้ชมเนาะ แคปเอาที่บ่าวเฒ่าเขียนให้นี่
ค่ะ
นะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมถ้ามักนะครับ เลขดังห้าคู่ เลขกระแสห้าคู่นะครับ เพิ่นบ่มีตัวเด่นตัวเน้นให้ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นตัวเลขที่ทางเมืองเลยนะครับ เพิ่นหาลอตเตอรี่กันหลายนะครับ น้องชายเพิ่นก็ส่งมาให้ทุกงวดแหละครับผม มีงวดเข้า มีงวดหลุด เป็นแนวทางนะครับ หาเฮามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ค่ะ
นะครับ บ่มักก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชม เอาไปเจ๊ ไปซอยงานเขาดำมา
ค่ะ
ไปตะต่อสู้เจ๊ก็ได้ เป็นจั่งใด โชคหมานบ่
เจ๊ก็สิจกข้าวเย็นใส่อันนั้น
จกข้าวเย็น
จกข้าวเย็นนำ
นึ่งข้าวอยู่ครัวในบ้าน
ครัวในบ้านค่ะ
นี่แหละครับผม
ชีวิตคนบ้านนอกก็จั่งซี้ล่ะ
บ้านเฮาแกงหน่อไม้บ้านเฮาใส่ผักหลายเด้ท่านผู้ชม
แม่น
นี่ ผักกะแยง บ่าวเฒ่าได้ผักกะแยงมาใส่นำ เจ๊เพิ่นบ่ค่อยโชว์ แต่ว่าบ่าวเฒ่าโชว์เองนะครับ ผักกะแยงหอมๆ
บวบบ้านเฮา
โอเค ถ้าใส่ผักกะแยงแล้วบ่ต้องใส่ผักอีตู่แม่นบ่
ใส่นิดนึงก็ได้ แล้วแต่ผู้มักค่ะ
ใส่ได้
คือว่ามันตัดกัน
มันก็ได้
ก็แล้วแต่
บ่ใส่ก็ได้เจ๊ เออ เฮาใส่แต่ผักกะแยงก็ได้ เออ
ได้
ผักอีตู่เฮาออกก็ได้
ค่ะ
ผักกะแยงก็หอมแล้วนะ มันจะตัดกัน
แม่น ได้ อันนี้เจ๊จกข้าวเย็น
เจ๊ได้หมด เจ๊แล้วว่าได้หมดถ้าสดชื่น
หน้าหังดำ
เออ
สิไปซื้อครีมมาลองใหม่อยู่ บ่าวเฒ่ามันสิใสขึ้นบ่
เออ เอาท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องทรายนะครับ ลูกสาว ค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่จากเมืองเลยนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ตลาดนาอ้อท่านผู้ชม ตลาดนาอ้อแม่นบ่
แม่นค่ะ
เมืองเลยนะครับ ตลาดนาอ้อเมืองเลยนะครับ เข้าไปอุดหนุนนะครับ ลอตเตอรี่น้องทรายได้ หรือไปอุดหนุนปลาสด หรืออุดหนุนกิฟต์ช็อปก็ได้ หรือเข้าไปทักทายน้องทรายนะ เพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดนาอ้อ
เพิ่นว่าบางมื้อก็มีคนทักอยู่เด้แม่ เพิ่นว่า
<laughs> นะครับ พ้อกันคลิปหน้า ค่ะ นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ